เมื่อคืนนะครับเอเวอร์ตันของเราก็เปิดกูดิสันพาร์คเอาชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับตามคาดเลยเมื่อวาน 1-0 นะครับแล้วก็ส่วนคู่เสริมนะครับเมื่อวานในครอบครัวที่วางไว้ให้นะครับคิโรนาเมื่อวานถือว่า เรียกขวัญกำลังใจมาให้กับแฟนบอลได้สำเร็จนะครับก็เอาชนะได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงคู่ VIP เมื่อวานนะครับโมร็อกโกของเราก็ตามคาดนะครับสรุป 3 คู่เน้นเมื่อคืนของเรามาครบหมดเลย ก็แสดงความยินดีกับคนที่ติดตามทางหน้าคลิปเนี่ยก็มีแค่เอเวอร์ตันส่วนในครอบครัวเนี่ยมีอีก 2 คู่ก็เป็นคิโรนากับโมร็อกโกก็ใครที่เข้ามาติดตามเพิ่มเติมแสดงความยินดีด้วยนะครับก็วันนี้ครับเรายังคงมีมาฝากกันเหมือนเดิมในเรื่องบทวิจารณ์บทวิเคราะห์นะครับเรามีให้ติดตามในครอบครัวแจ็คอินไซด์ตลอดทั้งวันรวมไปถึงคอบอลสดสูงครึ่งแรกนะครับห้ามพลาดเลยวันนี้นะครับยังคงมีมาฝากจะหนักจะเต็มให้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้คลิปนะครับคลิปนี้ผมจะมาลงในแฟนเพจและก็ YouTube นะครับสามารถติดตามได้นะครับพิมพ์คำว่าแจ็คอินไซด์นะครับส่วน TikTok นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สด